สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ diy รถพ่วงลากจูง trailer ATV มอเตอร์ไซค์ Ep.2 นะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำโครงสร้างกับประกอบล้อเข้ากับตัวโครงสร้างกันครับ ตามแบบนี้เลยนะครับผมก็จะสูงประมาณ 40 เซนนะครับ กว้างนอก 90 กว่าเซน กว้างใน 70 กว่าเซนนะครับ แล้วก็ความยาวของตัวกระบะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรครับ เหล็กกล่องที่ใช้ขนาด 30 มิลคูณ 30 มิล หรือประมาณ 1 นิ้ว 1 หุนหน่อยๆครับผม เครื่องตัดที่ใช้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับ ตัดเหล็กยี่ห้อ Keyang นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะค่อยๆอธิบาย นะครับ อย่างละเอียดนะ พร้อมผสมเทคนิคนะครับต่างๆในการทำงานเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตัดเหล็กกันเลยนะฮะ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะตัดเหล็กนะครับ เป็นมุม 45 องศานะครับผม ลืมบอกไปนะครับ โครงเหล็กนะครับ ทุกตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ การเข้ามุมต่างๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะไม่มีรูไม่มีช่องว่างให้หนูเข้าเลยนะครับผมก็จะเป็นการตัดเข้าฉากเข้ามุมนะฮะในทุกส่วนเลยนะครับผม จะเป็นไงมาดูกันเลย ในส่วนนี้นะครับ จะทำการเชื่อมฐานด้านล่างก่อนนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากรากฐานก่อนละกันนะครับ ก่อนจะไปขึ้นโครงตรงไหนนะ เอาด้านล่างก่อนเลยง่ายๆกันเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะนี้ ตัดเข้าฉาก 90 องศานะครับ ตัดมุมเหล็กนะครับ 45 องศานะครับ เชื่อมง่ายๆเลยครับผม เพราะว่าถ้าเราตัดแม่นแล้วเนี่ย ใช้ตัวแม่เหล็กจับฉากเนี่ย มันก็แทบจะเข้ามุมเข้าฉากกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำ ผมไม่ค่อยชอบการนั่งเชื่อมเท่าไหร่นะครับ กับพื้น เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคนน้ำหนักเยอะนะ มันจะปวดมันจะเมื่อยนะ ผมชอบขึ้นงานบนปากกา นะครับ ตัวนี้ผมก็จะจับบนปากกาแล้วก็เจียแต่ง เชื่อมเก็บ ในส่วนต่างๆนะครับ ตัวนี้จะใส่เหล็กกึ่งกลางนะครับ เป็นคานกลางว่างั้นเถอะนะครับ ผมตัดตรงนะครับในส่วนนี้ ถ้าเราตัดพอดีนะครับ พอดีเลยนะครับ มันก็ใช้แค่แม่เหล็กเนี่ยครับ จับฉาก จับบนล่างตามคลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะอยู่แล้วล่ะ ที่เหลือเราก็ทำการเชื่อมแต้มนะครับ ให้มันอยู่นะ แล้วก็ตีให้ได้ตามขนาดตามระยะที่เรา ต้องการ เสร็จแล้วนะครับลองมาวางดูนะครับกับล้อ ตัวล้อเนี่ยกว้างในนะครับ อยู่ที่ 72 เซนนะครับ ผมก็เลยเชื่อมฐานล่างนะครับ กว้างรวมกันประมาณ 71 เซนนะครับผมก็เลยใส่ได้พอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะยึด เพลานะครับ ในจุดที่เราจะวางเพลานะครับ ด้วยเหล็กฉาก ซึ่งเหล็กฉากตัวเนี้ยจะคอยปรับ เจ้าตัวเพลานะให้อยู่กึ่งกลางด้วยนะครับแล้วก็ซับแรงต่างๆนะ ถ้าเกิดเราจะเชื่อม เนี่ยเชื่อมเพลานะครับกับตัวเหล็กกล่องได้เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมขอคั่นด้วยเหล็กฉากอีกตัวหนึ่งแล้วกัน นะ ต่อไปนะครับจะเชื่อมเดินแนวกันแล้วนะฮะ ในส่วนการเดินแนวนี้นะครับเทคนิคการเชื่อมง่ายๆนะครับก็คือให้ทิ้งน้ำหนักไปที่เหล็กที่หนากว่า นะครับผมก็คือเหล็กฉากนั่นแหละนะครับแล้วก็ค่อยๆให้น้ำโลหะเนี่ย ประคองประคองนะครับให้ลงไปที่เหล็กกล่อง นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ทักษะด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจี้นานมันก็ทะลุได้เหมือนกันหมดนะครับผมอาจจะแต้มก่อนก็ได้นะฮะ แต้ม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 แล้วค่อยลากทีเดียวก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเชื่อมให้ครบ2ด้านเลยนะ ดูนะครับดูที่ไฟนะครับที่มันแดงวาบอยู่ที่เหล็กฉากครับนั่นแหละฮะมัน ซึมลึกเข้ามาแล้วนะครับผม คราวนี้นะครับก็จะต่อเป็นคอกนะครับผมเป็นในส่วนของความสูงนั่นแหละตัวนี้สูงอยู่ที่40เซนติเมตรก็บวกลบในส่วนของเหล็กกล่องแล้วนะครับก็ตัดเหล็ก ตามที่บวกลบได้เลยนะครับแล้วก็เจียแต่งนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นลูกหมูเคยังไร้สายนะครับสะดวกดีนะครับแรงดีด้วยนะ เชื่อมแต้มเหมือนเดิมนะผมจะแต้มแต้มแต้มไว้ก่อนครับยังไม่เชื่อมแน่นนะครับเพราะว่าเราต้องเคาะเราต้องแต่งจับฉากให้มันได้ฉากได้มุมนะครับ ตัวนี้ก็ต่อตรงๆไปเลยนะครับ รับรองไม่มีรูให้หนูเข้าแน่นอนนะฮะนี่นะครับ ใช้ฉากแม่เหล็ก จับง่ายๆนะครับถ้าตรงไหนมันไม่ได้ก็ นำฉากจริงมาแล้วก็เคาะเข้านะฮะแล้วก็ค่อยๆแต้มให้มันได้ก่อน โอเค เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาถึงขั้นตอนของการตัดเข้าฉากเข้ามุมและในส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นตามแบบ ก็คือเป็นคานด้านบนนะครับ ผมจะให้มันเข้าฉากเข้ามุมกันหมด ทุกส่วนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี่นะครับก็จะตัดเป็นชุดบนนะฮะก็มันจะเข้ามุมกันหมดพอดีเลยนะครับไม่มีช่องให้หนูเข้าไปแน่นอนครับผมดูนะหักมุมนี้พอมาถึงปลายหักลงนะครับได้กำหนดไว้แล้วซ้ายขวานะครับแล้วก็เสาบวกเพิ่มไปแล้วนะครับจากเสาตัวของเพื่อนเขานะของเพื่อนเขาสูง40เซนนะตัวนี้บวกเพิ่มไปแล้วในส่วนที่หักนะครับอ่ะจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับมาดูกันต่อเลย
โอเคนะครับเจ้า คานตัวหลังสุดนี้นะครับมันจะสูงกว่านะสูงกว่าไอ้4ต้นแรกนะครับเพราะว่ามันจะต้องเข้ามุมกับคานตัวบน นะครับ เชื่อมแต้มเหมือนเดิมฮะ เสร็จแล้วสังเกตที่ นะครับคานตัวบนนะครับตรงส่วนหัวนี้ก็จะเข้าฉากไปหา คานตัวที่2ฝั่งนู้นนะครับ เชื่อม2ด้านก่อนเลย แต้มไว้ก่อนนะ นี่นะครับตัวนี้ก็จะตัด มุม 45 องศานะครับเข้าปุ๊บก็จะไม่มีรูเลยนะครับผมคราวนี้ก็อยู่ที่คุณเชื่อมแล้วแหละ นะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็เจีย ให้สวยงามนะครับมันก็จะไม่มี รูให้หนูเข้าแล้วครับผมเนี่ยมันจะเข้าฉากกันหมดเลยนะครับ ทั้งส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับเชื่อมเก็บ ในมุมต่างๆที่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับเพื่อความแข็งแรง เคาะดูนะครับเชื่อมตามมุมต่างๆนะเอาให้ครบเลยนะครับ เอาละเสร็จแล้ววางล้อนะครับเสร็จแล้วก็เชื่อม เหล็กตัวคานนะครับตัวคานของเพลานะครับเชื่อมเดินแนวได้เลยครับเพราะในส่วนเนี้ยเหล็กค่อนข้างหนา นะครับหนาเจอหนานี่ลากยาวได้เลยครับผมโอเคครับต้องจบ คลิปประกอบรถพ่วงรถลาก ATV มอเตอร์ไซค์ EP 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ EP หน้านะครับก็จะมาประกอบคานของคอปเปอร์นะครับผมแล้วก็ใส่เหล็ก ค้ำยันส่วนอื่นๆแล้วก็มาใส่ไม้นะครับรบกวนนะครับกดปุ่มติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ